สวัสดีครับ หลังปีใหม่นี้นะครับ พี่น้องหลายคน หลังจากฉลองปีใหม่กันมานะครับ หลายคนก็จะเริ่มมีอาการไม่สบายนะครับ มีบางเคสนะครับ คนไข้มีอาการแน่นหน้าอก เหมือนจะหายใจไม่ออกนะครับ แล้วก็ มีอาการเหมือนกับว่า ปอดติดเชื้อพวกนี้นะครับ คือเนื่องจาก สภาพอากาศที่มันเย็นต่อเนื่องนี่ครับ เราหายใจเอาความเย็นเข้าไปเรื่อยๆนี่นะครับ เส้น เลือดฝอยที่ปอดเรานี่มันจะหดตัวนะครับ นั้นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือว่าการไหลเวียนของเลือดไปที่ปอดนี่มันจะน้อยลง นะครับ นั้นมันทำให้เรามีภาวะเหมือนหายใจไม่เต็มปอดนะครับ และถ้าบวกกับ เราที่ผ่านมานี่เราพักผ่อนไม่พอนี่ปริมาณเลือดมันลดลงนี่ครับ บวกกับหัวใจไม่มีแรงดันเลือดมาที่ปอดนี่มันจะทำให้เราเหมือนจะแน่นหน้าอก เหมือนจะขาดอากาศหายใจนะครับ นั้นพี่น้องที่มีอาการอย่างว่านี่นะครับ หนึ่งละพยายามทำให้ตัวเรานี่มันร้อนขึ้น ดื่มน้ำขิงร้อนๆหรือว่า กินอาหารประเภทต้มแกงร้อนๆนะครับ ต้มยำแกงป่าแกงเลียงพวกนี้นะครับ แล้วก็พักให้พอแบ่งเวลาไปออกกำลังกายกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับทำให้ตัวเราร้อนขึ้น หรือว่าไปเดินตากแดดให้ตัวเราร้อนขึ้นเพื่อไล่ความชื้นออกจากปอดเรานะครับ อันพอปอดเราไม่ โดนความเย็นความชื้นมากนะครับ เส้นเลือดฝอยขยายตัวเราก็จะหายใจได้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากพี่น้องดูแลตัวเองนะครับ ช่วงนี้อากาศยังคงหนาวต่อเนื่องนะครับ ที่บ้านนภัสนี่ก็ทั้งหนาวทั้งลมแล้วครับตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้หมอก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ